สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องมาแกะของขวัญก่อนค่ะ แต่สิพาไปกินข้าวกินน้ำมาหันกะกินข้าวฮ้องท้องไปแล้ว คิดอยากของเผ็ดๆเปรี้ยวๆอยู่ค่ะ นี่สิพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำแล้วก็แต่ว่าก่อนจะกินข้าวเฮามาแกะของขวัญก่อนนะคะ ได้รับของขวัญอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ค่ะ อันนี้ผู้ส่งนะคะ ส่งมาจากพี่คุณนุชเนาะค่ะ คุณนุช เนื้อแดดเดียวเนาะค่ะ ลองเบิ่ง น่าจะเป็นเนื้อแดดเดียววะ คุณน่ะ มีอย่างแนบน่ะ โอ้
อย่างนี้เหรอ
ดูค่ะ อันนี้อหย่างเนี่ย คุณนุชเนื้อแดดเดียว ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกเนื้อพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง ห้า อันนี้ก็เป็นเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวนี่ก็ถุงละ เพิ่นบอกปริมาณว่าสะดอก นี่พี่น้อง นี่สองค่ะ แล้วก็ไส้กรอกเนื้อเด้อค่ะ เพิ่งจะเคยได้ยินเนาะ ปกติเขาได้ยินแต่ไส้กรอกหมูค่ะ ไส้กรอกเนื้อเนาะค่ะ พี่น้องที่สนใจก็เข้าไปที่เพจคุณนุชได้เด้อค่ะ คุณนุชเนาะค่ะ เฟซไอไลน์เพิ่นกะ 085 108 8841 เนาะค่ะ 085 108 8841 เนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณนุชเนาะค่ะ มันส่งมาให้กะสิไว้ทอดกินกับครอบครัวนี่แหละค่ะ เป็นเนื้อแดดเดียวกับไส้กรอกเนื้อเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักไปได้ตามเบอร์นั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นเบอร์โทรละกะ เป็นไลน์พร้อมเนาะค่ะ ไปค่ะ บัดนี้มื้อนี้สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมากินหยัง รอติดตามชมเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ กะแนวสิกินกับพี่น้องก็บ่มีหยังอีกเด้อค่ะ สาวเฉิ่มคิดอยากอีกแล้ววันนี้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ ว่าจะบ่กินแล้วดิ แต่ว่ามันอดบ่ไหวเนาะค่ะ พี่น้อง มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำสาวเฉิ่มคือเก่าค่ะ ตำบักหุ่งนำกันค่ะ พริกใส่ไปเลยค่ะ เคิ่งครก พริกครึ่งครกเนาะ ฉายาเนาะค่ะ เธอเอาพริกไปใส่ในช่องฟรีซไปแล้วเธอ
กรอบดีนี่
กรอบดีดี พี่น้องเพิ่นแนะนำมาตั้งแต่คราวนั้น เขาก็เฮ็ดตาม
ใส่อยู่พริก
ลิ้นค่ะ มะเขือเขือเฮาเด้อค่ะ ปลูกเอง ยังกินได้แน่อยู่ ก็ยังมีให้กินแน่อยู่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่หมด มะเขือเขียวต้องใส่จังซี่เด้อค่ะ ส่วนหลายอยู่ร้านค้าเพิ่นครกใหญ่เนาะ ทางเอาทางเอาพี่น้อง ใส่ลงไปล่ะ ใส่ละมีดก่อน ใส่บักนาวค่ะ หน่วยหนึ่ง บ่บีบเด้อค่ะ สูตรสาวเฉิ่มบ่บีบบักนาว <laughs> ชูรสค่ะ อีปูดอง อันหยังก่อนนะ
เบิดแล้ว
หมดละค่ะ ปลาร้าแซ่บๆนัวๆค่ะ คุณได้ใส่ขวดโค้กไว้ หอมนี่ นุ่ม ใส่บักหุ่งลงไปค่ะ โอ้ เผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บ ร้านส้มตำสาวเฉิ่มนะคะ เปิดขึ้นมาอีกแล้ว แซ่บนะพี่น้อง ตักใส่นี่รสหน่อยแล้วเนาะ ทอดเนื้อ ในข้าวปุ้นเอาซาวใส่นี่กันเนาะ ก็สิถึงนะ ลวกเคิ่งห่อเด้อค่ะ มื้อนี้นะ สวยงามงาม สีใดก็คือกันเด้อค่ะ ต่างกันแค่สีซื่อๆ พี่น้อง มีสามสี นี่ตำบักหุ่งค่ะ ใส่ไปนี่ไปเลย มาแซ่บนำสาวเฉิ่มค่ะ แซ่บ มื้อนี้ได้บักอโลพี่น้องเพิ่นก็ฟังซอสขึ้นเนาะ ค่ะ คุณน่ะ เพิ่นตำบักหุ่ง เสิร์ฟพร้อมเนื้อแห้งเนาะค่ะ พี่เพิ่น อันนี้ค่ะ นี่ละ เพิ่นส่งมาให้ทอดเรียบร้อยละ มาค่ะ บัดเนี้ย มาเด้อค่ะ บัดนี้มากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง สาวเฉิ่มก็สิกินข้าวกับทอดเนื้อก่อนหน่อยนึง เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวคุณนุชเนาะค่ะ ข้าวสวย เนื้อข้าวก็แซ่บเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ถามหลากหลายเนาะค่ะ เฮาก็อดนั่นบ่ได้พี่น้อง บางคนก็ว่า เป็นโควิดแล้วคนสิเกลียดกัน เฮาเลยรู้สึกว่า เห็นอกเห็นใจเพิ่น แล้วจะกินข้าวหน่อยนึง ข้าวแซ่บๆ พี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นเลยนะค่ะ ขออนุญาตเก็บไว้เหมือนกัน มันสิตำบักหุ่ง เห็นปะ มาบัดนี้ค่ะ กินตำบักหุ่งนำกันค่ะ กับข้าวปุ้นคือเก่า ว่าสิบ่นั่นซั่น อดบ่ไหว มาพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะ มันดำไปแท้ ครอบครัวเพิ่นนั่น พากันผัดหมูกินกับข้าวเจ้ามื้อน่ะ เส้นข้าวปุ้นเหนียวดีนี่พี่น้อง ขนาดค่ะ เออ จะลืมข้าวน้ำปลานี่นะเถอะ ลืมเขา ถ้ากินข้าวปุ้นอยากกินกับน้ำปลา หอมแซ่บพี่น้อง หมดขวดแล้วนะ นะ ใส่ข้าวปุ้นค่ะ แซ่บๆ หอมหินเลย ขมิ้น ลวกข้าวปุ้นกินกับน้ำปลาก็ได้ แซ่บ คำใหญ่เลยค่ะ แล้วสาวเฉิ่มกินแนวสินะ ดำเพิ่นกินนำ บ่ค่อยกินนำดอกเด้อค่ะ ก็เลยมากินกับพี่น้องแล้ว มื้อนี้เพิ่นก็กินข้าวแล้ว สาวเฉิ่มก็เลยว่า อยากตำบักหุ่ง กินกับพี่น้องอีกแล้ว สถานการณ์โควิดก็หลายพี่น้อง คือจั่งพี่น้องเพิ่นอยู่ต่างประเทศ คือหน้าโทรมาจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นบ่ย้านกันละ มันซื่อๆ อยู่ ติดแล้วก็แล้ว แต่เพิ่นว่า เป็นไปได้ก็บ่อยากเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเลือกบ่ได้ เราก็ระมัดระวังให้ดีที่สุดล่ะก็ได้ มักกินกับผักขา เป็นอิหยังบ่ค่ะ มัก หอมเลย ถ้าใส่น้ำปลาแล้วมันหอม ไส้กรอกมื้อหน้าค่อยจะทอดเด้อค่ะ ว้าว โอ้ย ยาวพี่น้องนะ ยาวไปกินคำใหญ่แล้วเนาะค่ะ ย่างมาเบิ่งหน้าสาวเฉิ่ม อยากนำบ่เนี่ย ลวกแล้วได้กับหมดค่ะ คันแม่นบ่มีข้าวปุ้นสาวเฉิ่มก็กินกับหมี่ แต่มันก็ได้รสชาติคนละแบบเนาะค่ะ ผักบุ้งสูงค่ะ เพิ่นขึ้นเครือนำกกผักขา เอาพริกแห้งนี่เผ็ดตอนท้าย กันกินอิ่มแล้วนะเผ็ดเผ็ด น้ำหวานคนเก่าดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักของหวาน พอแล้วนะคะ แซ่บหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมากินตำบักหุ่งแซ่บๆ แล้วกัน มาแกะของขวัญเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณนุชเนาะค่ะ คุณนุชเนื้อแดดเดียวเนาะค่ะ เพิ่นส่งเนื้อแดดเดียวกับไส้กรอกมาให้สาวเฉิ่มค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ทักเข้าไปได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ที่สาวเฉิ่มให้เบื้องต้นนั่นแหละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ